ปิดท้ายนะคะคุณผู้ชมพามาดูกันที่อีกหนึ่งปัญหาหลักตอนนี้นะคะว่าด้วยเรื่องของไข่ไก่ค่ะล่าสุดทางเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดมหาชนหรือ CPF นะคะออกมาหนุนรัฐบาลค่ะเร่งส่งออกไข่เพื่อเป็นการระบายส่วนเกินลดผลกระทบปัญหาราคาตกต่ำจากโควิด -19 ค่ะ คุณสมคิดนะคะวรรณลูกขีนะคะรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสของเจริญโภคภัณฑ์อาหารหรือ CPF บอกว่าจากภาวะราคาไข่ไก่ตกต่ำเนื่องจากการบริโภคที่ลดลงของประชาชนซึ่งเป็นผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ห้างร้านต่างๆร้านอาหารแล้วก็ตลาดบางแห่งต้องปิดกิจการการท่องเที่ยวหยุดชะงักลงส่งผลให้ราคาไข่ไก่ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องปัจจุบันอยู่ที่ราคาฟองละ 2.50 บาทขณะที่ต้นทุนการผลิตไข่ไก่ในไตรมาส 1 ปี 2564 เฉลี่ยสูงขึ้นมาฟองละ 2.66 บาท และคาดการณ์ว่าจะมีแนวโน้มต้นทุนที่สูงขึ้นจากราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องปัญหาภาวะขาดทุนดังกล่าวนะคะส่งผลกับเกษตรกรในทุกระดับทั้งฟาร์มเล็กฟาร์มกลางแล้วก็ผู้ประกอบการรายใหญ่ภาครัฐโดยเอ็กบอร์ดจึงมีมติเห็นชอบแนวทางการแก้ไขปัญหาไข่ไก่ล้นตลาดแล้วก็ราคาตกต่ำด้วยการออกมาตรการเร่งผลักดันไข่ส่วนเกินภายในประเทศจำนวน 100 ล้านฟองโดยส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศนะคะภายในระยะเวลา 6 เดือนนับจากเดือนมีนาคมจนถึงสิงหาคม 2564 CPF ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมไข่ไก่ก็ยินดีจะให้ความร่วมมือและพร้อมสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้อย่างเต็มที่โดยการผลักดันการส่งออกในเฟสแรกนะคะรวม 60 ล้านฟองบริษัทจะดำเนินการส่งออก 16 ล้านฟองแม้ว่าในการส่งออกจะต้องขาดทุนถึงฟองละ 40-50 สตางค์ก็ตามแต่บริษัทก็ยินดีเพื่อสร้างสมดุลระหว่างปริมาณการผลิตให้สอดคล้องกับการบริโภคของประชาชนช่วยให้เกิดเสถียรภาพราคาทั้งอุตสาหกรรมขอเชิญชวนผู้ประกอบการรายอื่นๆนะคะเข้ามาร่วมสนับสนุนโครงการนี้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศที่ประสบปัญหาขาดทุนทำให้มีรายได้ดีขึ้นสามารถต่อยอดอาชีพเดียวที่มีให้ก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกันค่ะ